อ่ามามา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเปิดเมนูใหม่นะคะของเชฟมิวสิกนะคะ วันนี้นะคะเป็นเมนูสมานฉันท์นะคะ
กุ้ง
กุ้งค่ะกุ้ง นี่ค่ะ ต้องรับประทานแบบนี้นะคะ ราดลงไปเลยนะคะ
กุ้งทำมาจากอะไรครับ
กุ้งนะคะ ชุบแป้งนิดๆนะคะ ราดด้วยพริกแกงนะคะ นี่ค่ะ เวลารับประทานนะคะ นี่เลยค่ะ ชึบ นี่ค่ะ นี่นะคะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ พริกแกงนิดๆนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ อืม กุ้งกุ้งนะคะ กรอบมากเลยค่ะ พริกแกงนะคะ กลมกล่อมจริงๆค่ะ อื้อหือ สุดยอดค่ะ นี่เลยค่ะ ต้องมีน้ำซุปด้วยนะคะ น้ำซุป นี่นะคะ อื้อหือ กลมกล่อมจริงๆค่ะ
แกงอะไรแกงอะไร
แกงจืด แตงกวา ยัดไส้หมูสับค่ะ นี่ค่ะ แครอทนะคะ อื้อหือ หวานจริงๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ พอแล้วค่ะ จบ <chuckles>